ครับวันนี้เราก็มาสรุปนะครับ การหาหรมและครน การหาหรมและครนนะครับมันจะมีอยู่2วิธี วิธีแรกคือ วิธีที่1นะครับคือการ แยกตัวประกอบครับ กับวิธีที่2การ ตั้งหาร เราจะมาดูกันนะครับการแยกตัวประกอบเนี่ยจะ ตัวอย่างให้ดูตัวอย่างที่1ขอเอาเป็นเลข28นะครับ และ56เรามี28กับ56มา ตอนนี้ เราจะเอามาแยกตัวประกอบ ถ้าเราทำวิธีแรกคือแยกตัวประกอบก่อนแยกตัวประกอบ เราก็มาแยกมา ที่1นะครับ แยก ตัวประกอบครับแยกตัวประกอบแล้วก็มีเอา28มาแยกตัวประกอบ จะได้เป็น แยกมาเราแยกมาเป็น2ก่อน2คูณได้ที่28ก็2คูณด้วย14เราสามารถแยกได้อีกตรง14ใช่ไหมครับ มันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะมันแยกได้อีกเราก็จะแยกเป็น2คูณ แยกตรง14 14ก็คือมาจาก2ใช่ไหมครับคูณกับ7 2คูณ7ก็14ตรงนี้ แยกได้อีกไหมเราก็ดูไปมันก็ไม่สามารถแยกได้แล้วใช่ไหมครับเราก็มาแยก แสดงว่าตัวประกอบของ28นะครับเป็น2คูณ2คูณ7ก็คือมี2 2แล้วก็7ต่อมามาแยกของตัว56บ้าง แยกของตัว56มันจะแยกเป็น เรียก2เหมือนเดิมครับ2คูณอะไรได้56 2คูณด้วย28เรามี28มา ใช่ไหมครับแล้วเราก็ จะ ตรง28มันแยกได้อีกใช่ไหมครับแยกได้อีกก็จะเป็นผมแยก2มาอีก1ตัวแล้วกัน เป็น2คูณตรงนี้ใช่ไหมครับ2 2คูณได้28ก็คือ2คูณด้วย14มันต้องแยกได้อีก1ครั้ง ใช่ไหมครับเหมือนข้างบน ก็จะเป็น2คูณ2คูณ2คูณด้วย7แต่ตอนนี้ หรมให้เอาตัวที่ ซ้ำ อันนี้หาหรมนะครับ ลืมเขียนเนี่ยหา หรม นะครับ ก็เอาตัวที่ซ้ำเพราะนั้นหรมของ ดังนั้นนะครับ หรม ของ 28 และ 56 ตัวนี้ครับก็จะคือ 28 กับ 56 ก็จะเป็น ตัวที่ซ้ำมี 2 มี 2 แล้วก็มี 7 ใช่ไหมมีเกินมา 1 ตัวคือ 2 แล้วก็ตัวที่ซ้ำอย่างเดียวก็จะเป็น 2 คูณ 2 คูณ 7 แสงหอรมอข้อนี้คือ 28แล้วเราจะมาข้อเดิมเลยโจทย์เดิมครับแต่เปลี่ยนวิธีเป็น วิธีตั้งหาร ผมเขียนตรงนี้นะครับเป็น 2 ครับตั้งหาร เราก็เอา 28 และ 56 มา หารสั้น ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ จะเอา อะไรมาหารดี 2 อันนี้จำนวนคู่ทั้งคู่เราก็ต้องเอา 2 มาหาร 2 อะไรได้ 28 2 14 ใช่ไหมครับ 28 2 อะไรได้ 56 ปกติ ใคร ในสูตรคูณก็มีไม่ถึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เรามา 2 อะไรได้ 5 2 2 ใช่ไหมครับมันจะเหลือ เศษ 1 ตรงนี้เป็น 16 2 อะไร 16 2 8หารต่อ เอาเห็นไหมครับ14 กับ 28 ทั้งคู่เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้น เราต้อง เอา 2 มาหารได้อีก 1 ครั้ง ก็จะเป็น 2 อะไรที่14 ก็คือ 2 74 2 อะไร 28 ก็คือ 2 14 นะครับได้ 28ตอนนี้เราเหลือ 7 กับ 14 7 กับ 14 เอาอะไรมาหารได้ 7 กับ 14 74 นี้ก็เอา แม่ 7 หารได้ไหมครับก็เอา 7 มาหารได้เป็น 1 ได้เป็น 2 ทีนี้เราเหลือ 1 กับ 2 ถามว่าจะเอาอะไรมาหารได้อีกไหม ก็คือไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วคือหยุดแค่นี้ สำหรับหรม ให้เอาตัวที่เรา เอาตัวนี้ครับเดี๋ยววงให้ตรงนี้ นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ2 2 7 คือตัวที่เราเอามาหารนะครับเอามา คูณกันจะได้เป็นหรมของข้อนี้ ก็เลยได้เป็นหรม เนี่ยคือ2คูณ2คูณ7เท่ากับ เท่ากับ 28 เห็นไหมครับคำตอบคือคำตอบมันจะเท่ากันแต่ว่ามันหาได้หลายวิธี โดยวิธีที่ ถ้าให้แนะนำให้ใช้วิธีตั้งหาร มันจะง่ายกว่าเพราะว่า มันจะหาทั้งหรมกับครน มันจะง่าย ครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกข้อหนึ่งเลย ก็คืออันนี้หรมแล้วเรามาดูของครนบ้าง ครน ครนนะครับ เราเอา โจทย์เดิมแล้วกัน28ไปเอาโจทย์ใหม่ดีกว่าครับเดี๋ยวเอาครนผมเอาเป็น14 14นะครับเนี่ย เดี๋ยวบอกก่อน14กับ28แล้วกันครับ14กับ28ตอนนี้ เราเอามา ทำอะไรดีเอามาใช้ แยกตัวประกอบก่อนก็ได้1แยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบแล้วก็เอา14มาแยกตัวประกอบ14ก็จะแยกเป็น2คูณ7ใช่ไหมครับ14แยกได้อีกไหม2เป็นจำนวนเฉพาะ7เป็นจำนวนเฉพาะมันแยกไม่ได้แล้วก็เลยได้แค่นี้นะครับแล้วก็มี28เอาเรามาแยก มาก็จะเป็น2คูณ14เอาแยกอีกครั้งหนึ่งได้เป็น2เหมือนเดิมนะครับคูณด้วย แยกตรง14ได้เป็น2คูณ7ทีนี้ ข้อแตกต่างของ ตัวประกอบใช่ไหมครับของครน เห็นไหมว่าแยกตัวประกอบเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรงนี้นะครับคือ ปกติถ้าเป็นหรมเราจะเอามาแค่นี้ เท่าวงใช่ไหมตัวที่มันร่วมกันมีแค่นี้ ก็คือ2คูณกับ7ถ้าหรมมัน14แต่ว่าครน ให้เอาตัวประกอบทั้งหมดเลยที่ร่วมกันก็คือ2คูณ7แล้วก็เอาอีกตัวนึง ให้เป็นสีแดงเนี่ย สีแดงใช่ไหมครับตัวนี้คือ2เอามาด้วยเอามาคูณด้วยก็เลยจะได้เป็นครน คือ 2คูณ2คูณ7ก็เลยครนเท่ากับ28เห็นความแตกต่างไหมครับ ความแตกต่างคือถ้าเป็นครนให้เอาตัวประกอบ ร่วม มาคูณไม่พอเราเอาตัวประกอบที่มันเป็นเศษนั่นน่ะที่เหลือเอามาคูณด้วย คือคูณให้หมดทุกตัวเลย แล้วก็ถ้าเป็นหรมเราเอาแค่ตัวประกอบร่วมเท่านั้นมาคูณ กับวิธีตั้งหาร วิธีที่2คือ ตั้งหารนะครับตั้งหารเราเอา14กับ28มา หารกัน เอาตัวนี้เป็นจำนวนคู่ทั้งคู่เราก็เอาเลข2มาหารได้เป็น2 7 14 2อะไรได้28ก็2 14ใช่ไหมครับ ก็หารต่อ ตรงนี้ แม้7ได้ก็เป็น1 7 7 2 14ตรงนี้ใช่ไหมครับ สำหรับครนให้เอา มาคูณทุกตัวเลยก็คือ ตรงนี้ครับ ครน จะคูณหมดเลย เหมือนที่วงไว้สีแดงนี้ใช่ไหมครับทำแถบไว้คือ2คูณ7คูณ1คูณ2จะได้เป็นครนของ ข้อนี้แต่ถ้าเป็นหรม มันจะเอาแค่ ตรงนี้ ตัวที่หารลงตัวเท่านั้นนะครับตรงนี้คือ2กับ7เอามาคูณกัน ตรงนี้ข้อนี้ครนก็เลยเป็น ครนมันก็จะคือ2คูณ7คูณ1คูณ2ก็จะได้เท่ากับ28อันนี้คือตัวอย่างที่ มันมีให้หาหรมกับครนของจำนวนแค่2จำนวน เดี๋ยวเรามาดูพวก ที่มันเป็นแบบ3จำนวนบ้างอย่างเช่นอาจจะมี2 4 8ให้มาหาหรมครน มันก็จะหาแบบแตกต่างกันออกไป อีกนะครับ อันนี้หา ให้หา2อย่างเลยแล้วกัน ผมให้เป็น2 4และ8 2 4 8ใช่ไหมครับหา หรม กับครนอันนี้ผมขอ เลือกเลยผม ว่าวิธี โดยส่วนตัวชอบ ตั้งหารมากกว่าก็เลยเดี๋ยวเอาวิธีตั้งหารครับอันนี้ ตั้งหาร หาหรมและครนไปเลยหา2อย่าง ครน เรามี2 4 8เอามา ตั้งหารใช่ไหมครับ ตั้งหารเราเห็นเลย2 4 8ทุกตัวเป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้น ต้องเอา2มาหารได้จำนวนคู่2หารลงตัวแน่นอนก็เอา2มาเป็น2 2 1 2 2 2 4ใช่ไหมครับ2อะไรได้8 2 4ได้8และจะเห็นว่าตัวต่อมาเป็น1 2 4ถามว่าจะมีตัวไหนหารลงตัวทุกตัวอีกไหม ตรงนี้ตอบ ไม่มีถ้าเป็นหรม หรมมันต้องหารลงตัวทุกตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้ เราจะได้คำตอบเลยก็คือ ตัวนี้ตัวเดียวคือ2หารลงตัวทุกตัว แต่เราขออนุญาตหารต่อไปเลยเพื่อทำครน ครนให้จำไว้ว่า หารได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปสามารถหารต่อได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ มันมี2กับ4เนี่ยเป็นจำนวนคู่2ตัวใช่ไหมครับมันจะสามารถหารต่อได้ถ้าเป็นครน เราก็หารต่อไปเลย หารต่อไปเอาครน2อีก2อันนี้หารไม่ได้ก็เขียนเลขเดิมมาเป็นคือ1 2 2อะไรได้2 2 1 2ใช่ไหมครับ2 2 4นี่คือเป็น2ครับ หารได้อีกไหม หารไม่ได้แล้วตัวที่หารได้คือ1เราไม่เอาเราเอาแค่นี้ เราหยุดแล้ว สำหรับ อันนี้หรมใช่ไหมครับได้แล้วคือ2ครนให้ เอามาคูณทุกตัวคือคูณตัวที่หารได้อยู่ฝั่งนี้ด้วย ตัวนี้นะครับ ตัวหารได้คือเนี่ย ไม่พอเราต้องมาคูณกับไอ้ตัวนี้ด้วย ใช่ไหมครับ คูณทุกตัวเลย ถ้าเป็นครน ดังนั้นข้อนี้ หรม หรม ก็คือ2ส่วนครน ครนคือทุกตัวใช่ไหมครับที่บอกไปแล้ว ก็จะเป็น2คูณ2คูณ1คูณ1คูณ2ก็ได้เป็น2คูณ2ใช่ไหมครับตรงนี้4 4คูณ1ก็4 4คูณ1อีกก็4 4คูณ2ได้8แสดงว่าครนข้อ นี้ ก็คือ8หรมคือ2ครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ มีเพียงเท่านี้เดี๋ยววันหลังเราจะเอาเรื่องอื่นมาสรุปให้ แบบนี้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ